สวัสดีครับ otakuultra นะฮะแล้ววันนี้ก็จะมา Review MarvelUniverse 3.75 นิ้ว Extremis Armor Iron Man นะ ก็ชุดนี้คือ Extremis Armor จะเป็นชุดที่ Tony Stark ใส่ในช่วงปี 2006 ถึงยุค Heroic Age นะก็ยุคนั้นเขาจะเปลี่ยนไปใช้ Bleeding Edge Armor ก็มาดูรอบๆเลยชุดนี้เป็นชุดที่ ทำออกมากับ MarvelUniverse แล้วก็ทำออกมากับ Marvel Legends ซีรีส์ของ Terrax นะ ก็ น่าจะเคยเห็นกันอยู่ ก็ถือว่าสวย ที่ซื้อตัวนี้นะ ก็เพราะว่าความจริงเนี่ย ตัวที่ผมอยากได้สุดๆอ่ะคือ Bleeding Edge Armor เพราะว่าอยากเอามาแบบ จัด เป็นทีม Avenger เวอร์ชัน comic แล้วก็มี Iron Man ชุดจาก comic และอยากได้ชุดที่มันใกล้เคียงปัจจุบันที่สุด แต่ว่า มันหาชุดนั้นไม่เจอนะ ก็ไม่น่าเชื่อ ถามพี่โชว์ออฟไปตอนไปก่อนไปอเมริกาเขาก็บอกว่าเออเป็นชุดที่หาง่าย แต่พอผมไปหาแม่ง ไม่เจอนะ ก็ตัวนี้เกือบจะไม่เจอแล้วด้วย ถ้าผมไม่เข้าวอลมาร์ทสาขานั้นใน Toy Hunt part ที่ 6 หรือ 7 นี่แหละ ได้มาพร้อมกับคอลอสซัสนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีไปเจอมา โอเค ก็เดี๋ยวจะมีเล่าประวัติกันหน่อยนะ ก็ ประวัติที่จะเล่าเนี่ย จะเป็นประวัติของชุดนี้ แล้วก็ โทนี่สตาร์กได้สาร Extremis มาได้ยังไง และตัวร้าย ในตอนนั้นคือใคร แล้วทำไม โทนี่ถึงต้องฉีดสาร แล้ว ฉีดแล้วเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ แล้วก็เป็น คือจะพูดถึงเนื้อเรื่องจาก comic เล่ม Extremis นะฮะ ก็ เนื้อเรื่องจะไม่มีการ spoil หนังแต่อย่างใดนะ หนัง Iron Man 3 ก็จะมีสาร Extremis อยู่ด้วย แต่ว่า มันมาคนละแนวกับใน comic เลยนะ ก็ ผมจะพูดถึงแค่เรื่องใน comic ก็แล้วกัน โอเค ก็ไปที่ประวัติของชุดนี้กันเลยนะ
มาที่ประวัติของ Extremis Iron Man นะ ก็เคยออกมาเป็นมินิซีรีส์ 6 เล่มจบในปี 2006 นะ ก็ มินิซีรีส์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงประวัติดั้งเดิมของ Iron Man นิดหน่อยนะ ตรงที่บอกว่า โทนี่เคยถูกจับไปในป่าของเวียดนามนะ ก็เปลี่ยนเป็นทะเลทรายในอัฟกานิสถานนะ โดยจะเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย ก็สาร Extremis นะ ถูกสร้างโดยแฟนเก่าของโทนี่สตาร์กก็คือมายาแฮนเซนนะ ตัวละครนี้ได้ไปโผล่ในหนัง Iron Man 3 ด้วยนะฮะ โดยรับบท โดยเรเบคก้าฮอลนะ ก็ผมจะไม่เล่าอะไรมาก เล่าแค่เนื้อเรื่องสั้นๆนิดหน่อยคือ มีตัวร้ายฮะ ชื่อเมาเลนเขาได้ ถูกฉีดสาร Extremis เข้าไปแล้วเขาก็ฆ่าทุกคนนะ แล้วก็ทำลายนู่นทำลายนี่ และเขาก็ได้สู้กับ Iron Man นะ ซึ่งตอนนั้นโทนี่สตาร์กยังไม่ได้ฉีดสารอะไรไป ก็เป็นพลังจากชุดเกราะนะ โทนี่ก็ไม่สามารถสู้ได้นะ ก็ถูกหักแขนหักขาทำให้แพ้อย่างหมดรูปนะ โทนี่จึงได้รับการช่วยเหลือจากมายาแฮนเซนแล้วเขาก็บอกมายาให้ฉีดสาร Extremis เข้าไปในตัวของเขานะ เพื่อไปหยุดยั้งมาเลนที่บุกไปที่ DC นะ โทนี่ก็เลยได้รับสารนี้และกลับไปสู้กับมอลเลนและสามารถเอาชนะและฆ่ามอลเลนได้นะ เพราะว่าเขานั้นมีพลังมากกว่าเดิมแล้ว โอเค ก็มาที่พลังของ Extremis กันบ้างนะ ก็ที่เห็นกันอยู่คือโทนี่สามารถเรียกเยื่ออะไรสักอย่างออกมาปกปิดตัวเขานะ แล้วก็ทำให้ประกอบชุดเกราะได้นะ แล้วก็มันจะทำให้เขามีพลังมีแรงมีอะไรมากขึ้น และสามารถรักษาตัวเองได้ และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทั่วโลกนะ ก็นี่นะ คือรูปที่โทนี่นั้นสามารถเรียกชุดเกราะนะ ชุดเกราะ Extremis จะมี Arc Reactor เป็นสามเหลี่ยมนะ ก็มันมีหลายเหลี่ยมอะแต่มันดูเหมือนสามเหลี่ยมก็เรียกสามเหลี่ยมก็แล้วกัน ก็เรียกมาประกอบกับตัวเขาได้ ต่อมาเขาก็พัฒนานะ ชุดเกราะ Bleeding Edge Armor นะ เขาสามารถซ่อนชุดเกราะของเขาไว้ในตัวของเขาได้ และเรียกออกมาประกอบเมื่อไหร่ก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีของ Iron Man เลยทีเดียวนะ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับประวัติของ Extremis Armor แล้วก็ประวัติคร่าวๆย่อๆของอีเวนต์นั้น แล้วก็ความสามารถของโทนี่ สตาร์กนะ ก็ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวที่เรียกชุดเกราะมาประกอบได้ แต่ว่าจะต่างจากในหนังนะ อย่างในหนังก็มันจะโทนี่จะไม่ได้รับสาร Extremis อันนี้เอ้ย spoil ละชิบหายแล้ว ช่างเหอะ ไม่เป็นไร โอเค ก็มาที่จุดขยับการ paint articulation และ accessory ก็คือมาที่ตัว figure นั่นแหละ ตัวนี้ การ paint ก็สวยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เป็น metallic อะไรไม่รู้ ทำออกมาได้สวยสะท้อนแสงดูเหมือนเป็นเกราะจริงๆนะ ก็ถือว่าสวย ตัวนี้ออกมาเยอะนะ ก็ออกมาเป็นตัวเดี่ยว ออกมาเป็นแพ็คทีม คือมันเป็นแพ็คแบบเหมือนต้อนรับลายหนัง ต้อนรับหนังอเวนเจอร์ปีที่แล้วนะ ก็จะเป็นทีมอเวนเจอร์ comic ก็คือจะมีตัวนี้มีกัปตันอเมริกา มีธอร์แล้วก็แบล็กวิโดว์ในแบบของ MarvelUniverse นะ ก็เป็นแพ็ค4ตัว แล้วก็ออกมาเป็นแพ็คคู่กับทอนะฮะ มาพร้อม comic แต่อันนั้นมันจะ paint ไม่สวยนะ paint เป็นแบบไม่ค่อย metallic อ่ะ มันจะ paint แบบเหมือนโคลอสซัสคู่จักเกอร์น็อตอะ paint แม่งห่วยมาก ก็ผมคิดถูกแล้วแหละที่ <laughs> ซื้อทอก่อนแล้วมาซื้อ Iron Man ทีหลังนะ เพราะถ้าได้แพ็คคู่แม่งห่วยเลย โอเค ก็มาที่ มาดูใกล้ๆกัน ก็ถือว่า paint ได้ดีนะ แต่ว่าปากตรงนี้มัน ใหญ่กว่าอีกด้านไปหน่อย แต่ตรงนี้มันไม่ได้เนี่ยเป็นรูบุ๋มๆลงไปก็โอเคแหละ ตาก็โอเค มันจะเหมือนร้องไห้น้ำตาดำ หัวก็โอเคนะ ตรงนี้มีถลอกนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างหลัง การ paint ก็เหมือนแบบมีการตัดลายสีดำแล้วก็เป็นชุดสีแดง คือ มันดูเผินๆเหมือนจะไม่สวย <laughs> ดูจริงๆมันสวยนะ Arc Reactor ก็ เป็นสีทองนะ เป็น paint นะ ไม่ได้ติดสติกเกอร์ลงไป ตรงช่วงนี้ก็ทำเป็นคูคาคูคามีคล้ายๆซิกแพค มีเป้า ตรงนี้จะมียื่นออกมาแต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ค่อยจำกัด articulation เท่าไหร่ คือพอตัวมันเป็น metallic มันสวยเลยอะ โฟกัสที่เท้าหน่อยฮะ ข้างล่างก็ยัง paint นะเนี่ย สุดยอดเลย ถือว่า paint มาได้ครบจริงๆ ตัวนี้ สุดยอดมากๆ Arc Reactor ที่มือ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ที่ยิงแสงที่มือก็ paint นะ จะต่างจากไอตัว Silver Centurion หรือ Centurion อะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็ตัวนั้นมันจะไม่ paint ตัวนี้โอเคสวย ก็ถือว่าจบไปแล้วกับ detail อะไรพวกนี้นะฮะ ก็มาที่จุดขยับนะ articulation หัวนะขึ้นได้สูงเลย เป็นแบบ มีตรงเนี้ย คือไม่ใช่แบบยัดลงไปอย่างเดียว มันขึ้นได้สูงแบบนี้บินได้ ก็มีประเด็นกันเยอะนะ ท่าบินของ Iron Man ยืดอก แล้วก็ยิ่ง คือมันก็มีประเด็นอะคือมันมีคนทำมาใน Facebook ว่าแบบ ถ้าบินแบบนี้จะแรงโน้มถ่วงมันจะตูมลง แต่ว่า ก็มีคนตั้งกระทู้ในเว็บพันทิปนะฮะ ก็คือเขาคำนวณโชว์เลยคำนวณแบบว่าสูตรฟิสิกส์อะไรมาเต็มไปหมด ผมก็ เปิดเข้าไปมันเกินสมองเราจริงๆ ก็ไปตรงสรุปเลยว่าท่านี้มันบินได้นะ ก็โอเคมันจะบินได้ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเกลียดฟิสิกส์ เพราะผมยังแค่ขึ้นม.2 เอง โอเค ก็หัวแล้วก็หัวหมุนได้360นะฮะ ตรงช่วงนี้ไม่รู้จะนับเป็น articulation ดีไหม คือมันติดลงไปนะ หลุดออกมาได้ แต่ว่า ก็เนี่ย เอาขึ้นลงแบบนี้ได้ แขนนะขึ้นได้ ไม่สุดนะ ติดนี้ หมุนได้360 ไบเซปนะ หมุนได้360ศอกเข้าออกได้ ศอกหมุนไม่ได้นะ อันนี้ดี มือหมุนได้360มือขึ้นลงแบบนี้ไม่ได้นะ เป็นแบบ แค่ยัดลงไปอย่างเดียว ช่วงตัวบนนะ ไปซ้ายขวาได้นิดหน่อย ขึ้นลงได้ หมุนได้360นะ แต่ผมพยายามจะไม่หมุน เพราะว่าเดี๋ยวมันหลวม ช่วงตัวล่างไม่มี articulation นะ ขาเป็น ball socket นะ หมุนได้360แต่ว่ามันยังไงอะ ไม่ชอบหมุนมากเดี๋ยวมันหลุดนะ ขึ้นตรงนี้ได้นิดหน่อย คือ ball socket มันจะสู้ ball joint ไม่ได้ มันขึ้นตรงนี้ไม่ค่อยได้นะ ช่วงนี้ก็หมุนได้นะ Double Jointed Knee ก็ธรรมดาของ MarvelUniverse อ่ะสองข้างเลย เท้านะลงได้ กลับมาเหมือนเดิมได้หมุนได้นะ แต่ว่าติดไอ้นี่ แต่ถ้าเราหมุนจริงก็หมุนได้ ลืมบอกไปนะมีสีเลอะตรงนี้ด้วย แล้วก็สีเลอะตรงหลังมือด้านนี้นะ ตรงนิ้วก้อย โอเค ก็จบไปกับจุดขยับ articulation ที่ครบสุดๆ แต่ว่าเคยดู Review ของพี่โชว์ออฟแล้วมันไอตัว Bleeding Edge อะหรือ Modular เนี่ยมันครบกว่านี้เท้ามันไปข้างๆได้โคตรอยากได้ตัวนั้นเอาจริงๆก็เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วสั่งออนไลน์ก็ได้ โอเค ก็มาที่ Accessory นะ อย่างแรกก็คือลำแสงพัดลม ไอเนี่ยมันจะสู้ MarvelUniverse ไม่ได้ เอ้ยมันจะสู้ของลายหนังภาค2ไม่ได้ที่ลายหนังมันจะมาให้ยัดลงไปในมือนะ จะดูสมจริงกว่าแป๊บนึงหน้าจอเลอะอ่ะแบบนี้มันจะมาแบบอีกแล้วพัดลม แล้วก็มีที่หนีบมานะ หนีบตรงนี้ หนีบด้านล่างแล้วมันจะดูเหมือนยิงออกมา นี่เปี้ยง Iron Man ยิง ทอร์นาโดชักโครกขี้โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ เห็นบางคนใส่ข้างบน ใส่ข้างบนมันจะยิ่งดูแหม่งๆนะ คือมันมั่วมั่วมากกว่า ใส่ข้างล่างดีกว่านะ ก็เป็นการแนะนำเน่าๆ ก็ลำแสงนี้ก็ไม่ค่อยทำอะไรแหละ แบบตัดตัดตัดมานิดหน่อยแล้วก็บูม คือมันจะมีข้อดีที่แบบเอาไปโพสแล้วก็ยัดหน้าศัตรูลงไป แล้วก็มากับ figure stand นะ อันนี้ถือว่าโคตรโคตรโคตรดีนะ Iron Man 007 โอเค แม่งเจมส์บอนด์จริงๆ แล้วก็ดูกล่องกันก่อน ดูกล่องกัน โอ้ย และนี่ก็คือกล่องนะ ของ Iron Man ตัวนี้ นี่ ก็เป็นแบบนี้ มากับ Hammer File แล้วก็ Top Secret File Top Secret File ก็เปิดมาดูกัน ผมเปิดแล้วรอบนึงอะปึ๊บปึ๊บเป็นรูป ข้างหลังแอนโทนี เอ็ดเวิร์ด โทนี่ สตาร์ค codename Iron Man ผมสีดำสูง 6 ฟุต 6 นิ้วในชุด เพศผู้ แล้วก็ตาสีฟ้า หนัก 425 ปอนด์ในชุด Power because Extremis virus Stark able to store inner layer of armor into his body ก็เป็นพลังของชุดพลังของสาร Extremis นะเนี่ย มี healing factor มีพละกำลัง genius level แล้วก็ไฟล์นี้ก็ไร้สาระเหมือนเดิมนะ Victoria Hand ส่งถึง Norman Osborn หรือเปล่าไม่รู้ มันก็ไม่รู้อะขี้เกียจอ่านมันไร้สาระ แล้วก็นี่เหมือนเดิม Fury File ก็ช่างหัวมัน เพราะว่ามันเก่าไปแล้ว ผมเคยลองแล้ว ข้างหลังนะก็เป็นตัวนี้ ซีรีส์2 number 7 ตัวอื่นในเว็บนะ Cap Classic Luke Cage rare ในตำนานนะ น้องนภัสช้างทอง Review ไปแล้ว แล้วก็บักกี้ บักกี้มันไม่เห็นจะเท่เลย อันนี้ก็นิดหน่อยนิดหน่อยกับประวัติ Become an Agent of Hammer มึงทุกครั้งอ่ะ ผมเคยลองแล้ว มันเก่าไปมันไม่ได้แล้ว ก็โอเคครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะสำหรับตัวนี้ Extremis Armor Iron Man ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วดูเยอะๆนะ แล้วก็ Subscribe ด้วย ก็คลิป Classic Armor นะ ก็วิวถือว่าน่าพอใจนะ ไป 600 กว่าละ ก็ขอให้ตัวนี้เป็นแบบนั้นอีกนะ ยิ่งกว่านั้นก็ยิ่งดีนะ ก็ฝากเพจต่างๆ แชร์ด้วย แล้วก็คลิปหน้านะ จะให้เลือกว่าจะให้ Review อะไรนะ ก็มาตัวแรกก่อน Concept Series นะ Hyper Velocity Armor ล้มจนได้ Hyper แม่งอยู่ไม่นิ่งจริง ตัวที่สองนะ Movie Series Mark 5 ก็คลิปที่แล้วนะ มีน้องไนซ์มาเม้นบอกว่า อ้าวเชี่ยเผลอปิดพัดลม ช่างมัน แล้วก็ Concept Series นะ ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็ Movie Series Mark 2 ล้มล้มอย่าล้มดิเฮ้ย แล้วก็เจ้าแซ่นะ Whiplash ตัวลายหนัง และสุดท้ายนะ เห็นตอนแรกมาเม้นกันในคลิปที่แล้วก็นี่ Silver Surfer นะ ก็เม้นกันด้วยนะว่าจะให้ Review ตัวอะไรก็จะดูเม้นที่มากที่สุดนะ ก็ความจริงไอ้เซิร์ฟเนี่ยเขี่ยออกไปก็ดีนะ เพราะว่าช่วงนี้มัน Iron Man Fever นะ ก็น่าจะ Review Iron Man เยอะๆ โอเคครับ ก็จบแล้วครับ